สวัสดีครับ พบกับคลิปที่สามนะครับของช่องแอดในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวานนี้ใครรวยบ้างเนาะ <laughs> แอดโดนไปหลายพันเลย ก็ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ที่ อยู่ในโปรแกรมไอ้เป๋าตุงเป๋าตังครับ แอดจัดไปแปดใบบ้าง เออแล้วก็รวมแฟนแอดอีกหลายใบเชียวละเท่าที่ดูเยอะๆเลยเยอะเยอะมาก ก็ ไม่เป็นไรครับก็ ว่าจะเสี่ยงโชคใน เขาเรียกว่าปีใหม่ไทยอย่างเงี้ยครับว่าจะโชคดีเปล่าโอ้โห ซื้อเจ็ดเจ็ดออกเจ็ดเก้าอ่ะไม่เป็นไรครับ มาดูฟุตบอลเราดีกว่า นะฮะ เอ่อเพื่อเรียกน้ำย่อยนะครับอีกสองเดือนนั่นหรอว่า เมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาเออเดือนกว่าๆฟุตบอลยูโร ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยูโรยุโรปสองพันยี่สิบสี่ครับยูโรสองพันยี่สิบสี่ที่ประเทศเยอรมันนะครับ ยูโรสองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้าย คิกออฟที่ประเทศเยอรมันในเดือนมิถุนายนจะเริ่ม ฟาดแข่งกันนะครับ ตอนนี้ได้ได้ทีมต่างๆนานาครบเรียบร้อยแล้วแหละ ก็เดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังว่า ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่ทีมเนี่ย มีสาย A และถึงสาย F เนี่ยมีประเทศอะไรบ้างนะครับก็ตามตารางเลยครับผม กลุ่ม A เจ้าบ้านเนี่ยเยอรมันนะครับ อยู่ร่วมสายกับสกอตแลนด์ฮังการีและสวิตเซอร์แลนด์นะครับอืมคู่นี้ก็ ไม่ใช่สายที่แข็งเลยนะครับ ก็แอดก็เดาว่า น่าจะ เป็นเวทางเยอรมันเจ้าภาพ ได้เข้ารอบสองอย่างแน่นอน เชียร์สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ฮังการีครับเข้าไป แต่เดาว่าขอลุ้นให้ว่าเออสกอตแลนด์เนี่ย ตามเยอรมันเข้าไป เออก็ ก็เลือดนักสู้เลือดสกอตเนี่ยมันสู้จนหยดสุดท้ายอยู่แล้วครับทุกทีมแล้วสู้จนหยดสุดท้ายแต่ว่าแอดชอบสกอตแลนด์นะครับขอให้สกอตแลนด์เข้าไป <laughs> กลุ่ม B ครับกลุ่ม B มามา สเปนโครเอเชียอิตาลีอัลเบเนียนะครับ ก็เรียกน้ำย่อยก็สเปนเนี่ยสเปนกับโครเอเชียนะครับจะมีอิตาลีสอดไส้เข้ามา ชิงลำดับเข้าไป หนึ่งเอาสองทีมแล้วเข้าไปเล่น ในรอบ เออสิบหกทีมแอดเชียร์สเปนแล้วก็โครเอเชียน่าจะเป็นเวนี้แหละ ก็ทิศทางน่าจะดีดีที่สุดละแต่จะมีอิตาลีนะครับเข้ามา เข้ามาเป็น เขาเรียกอะไรเกาะลำดับที่สอง อืม กลุ่ม C ครับ สโลวีเนีย เดนมาร์กเซอร์เบียและอังกฤษนะฮะกลุ่มนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับ เอฟ ซี รวมทั้งแอดด้วยจะติดตามกลุ่มนี้เพราะว่ามีอังกฤษอยู่ แอดเดาว่า อังกฤษกับ ไม่ไม่น่าจะเดนมาร์กก็สโลวาเนียนะเข้าไปครับ เออแอดเดาว่า อังกฤษแล้วก็เดนมาร์กนะเข้าไป อืมอังกฤษน่าจะแบเบอร์ แต่อังกฤษเนี่ยน่าจะไปถึงรอบแปดได้อยู่ แอดเดาว่าอย่างนั้น กลุ่มนี้เนี่ย เชียร์อังกฤษนะครับเชียร์อังกฤษให้ให้เข้าลึกๆอืม กลุ่ม D ครับกลุ่ม D มีโปแลนด์เนเธอร์แลนด์ออสเตรเลียและฝรั่งเศส แต่ก่อนถ้าว่าฝั่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยโหจะจ้าบมากเลยสุดๆเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วไม่น่าใช่แหละ เป็นฝรั่งเศสแล้วก็โปแลนด์แอดเชียร์อย่างเงี้ย แต่ว่าเวมันจะเป็นเป็นฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์น่าจะเข้า แต่แอดเชียร์โปแลนด์นะครับฝั่งโปแลนด์ให้เข้าเป็นลำดับเกาะเป็นที่สองโปแลนด์เนี่ย มาจากเพย์ออฟก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยศักยภาพและตัวนักเตะเนี่ย แอดเชียร์เชียร์ให้เข้าถึงรอบ รอบสิบหกนะครับ กลุ่ม E ครับกลุ่ม E เบลเยียมสโลวาสโลวาเกียโรมาเนียแล้วก็ยูเครน แอดเชียร์เบลเยียมแล้วก็ยูเครนนะครับยูเครนเนี่ยไม่มีรางวัลอะไรเท่ากับคำว่าฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ ยูเครนเนี่ยมาจาก เพย์ออฟนะครับ The winner ของ เพย์ออฟ part จะไม่ได้แล้วว่า part A หรือ part part B แต่ว่ามาจาก The winner ของ part เหล่านี้ เชียร์ให้เข้า ร่วมกับเบลเยียมนะครับเข้ารอบสิบหกร่วมกับเบลเยียม กลุ่ม F นะครับ กลุ่มสุดท้ายอ่ะตุรกีจอร์เจีย โปรตุเกสแล้วก็สาธารณรัฐเช็ก แอดเชียร์โปรตุเกสแล้วก็ ตุรกีเข้าไป แต่ว่าเวจะมาทางสาธารณรัฐเช็กและ และโปรตุเกสเข้าไปอย่างเงี้ยครับ อ่ะเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนายนน่าจะทั้งเดือนเลย ที่จะ kick off ในทัวร์นาเมนต์นี้หลังจากนั้นก็จะเป็น เป็นโอลิมปิกต่อเลยอะไรประมาณนี้ คือเหล่านี้จะเลื่อนๆมาตั้งแต่อะไรนะโควิดนะ <laughs> โควิดเนี่ยมันทำให้โลก เขาเลื่อนไปหมดแล้วก็วุ่นวายไปหมดอะไรประมาณนี้ ก็ตรงนี้ไม่เขาไม่กลัวกันแล้วแหละก็ เดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวแอดจะเอาลงเอาลงมาอีก สองสาม ครั้งนะครับก่อนจะ kick off กันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ